อู้อู้
โอ้
อู้อู้มีโตค่ะพี่น้องอู้
ย โอ้ย เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว อุ้ย ปอ
อีหยังคือเฮ็ดหน้าตาตื่นแท้
โอ้หอมหอม
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนแลงๆเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้ปูกับตำสิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟมค่ะ
ครับใส่เบ็ดโฟมเนาะ
เป็นการทดลองเนาะค่ะ หลังฝนตกเนาะ
หลังจากที่แต่ก่อนนี่เราใส่ช่วงหน้าหนาวเนาะ บัดนี้เราเปลี่ยนมาใส่ ช่วงฟ้าใหม่ฝนใหม่ครับลองเบิ่ง
จ้า
นะ มื้อนี้เบ็ดโฟมเรา15หลังครับ แล้วก็เหยื่อเราขี้เดือนคือเก่า
จ้า
ขี้เดือนครับ
ใส่น้อยๆอุจุ
เริ่มหาขี้เดือนได้แล้วครับ
ฝนตกใหม่ขี้กระเดียนหลายเนาะ
แต่ก่อนน่ะหาขี้เดือนยากยากเลยบ่ได้ใส่ครับ <laughs> ไปเฮาไปมันสิค่ำ
<laughs> ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ไม้ที่เราจะใส่มื้อนี้ก็ ไม้เก่าไม้เดิมเราล่ะเนาะค่ะ สาเก่าสาแก่ค่ะ อยู่นาเรานี่ล่ะค่ะ ช่วงนี้หาอยู่หากินก็ นำสาล่ะเนาะ
<laughs> ฝนก็ตกอยู่แต่ว่าน้ำมันยังบ่ทันได้ไหล
<laughs> จ้า นำห้วยนำร่องมันก็มีน้ำอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าผักตบมันหลายเนาะเฒ่าเนาะ เราก็ใส่เพื่อมันพอได้ไปเฮ็ดเมนูล่ะค่ะเนาะ บ่ใส่หลายค่ะ ใส่เฒ่า มาเบิ่งแหน่ การเสียบขี้กระเดียน นี่เนาะค่ะ ม้วนจุ่มแบบนี้เลยค่ะ
จงหางจงหัวไว้พอดินแหน่จักหน่อย
ให้มันได้ดิ้นแม่นบ่ ขี้กระเดียนก็ ไซซ์กำลังพอดีเนาะค่ะ บ่น้อยบ่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ช่วงนี้ฝนตกดู๋แหน่เนาะเฒ่าเนาะ น้ำขึ้นบักคักเลย
ช่วงมันได้แห้งเกือบแห้งแล้วเด้
เนาะ
โอ้ฝนดีครับปีนี้โอ้น้ำ
ปีนี้ฝนดีแรงค่ะ
แต่ว่าดีบ่ถึงยาม <laughs> เขาบ่ทันได้หว่านครับ
ใส่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เกี่ยวเกี่ยวม้วนม้วนเสียบเสียบจุ่มไปเลยเนาะค่ะ
ครับ
กะว่าให้มันอยู่ล่ะเนาะ
อันนี้ เสียบง่ายๆครับบ่ยากดอก
เหยื่อขี้กระเดือนนี่ก็เป็นเหยื่อครอบจักรวาลเนาะ
แม่น
กินเบิดปลาก็กินเอี้ยนก็กินค่ะ
ไปต่อไปครับ
ตอนนี้ก็จักแม่นสิมืดหรือบ่มืดเนาะบ่เห็นขีตะเว็นเลยค่ะ ท้องฟ้าแบบเสมอไปเลยเนาะ มืดเซาลาวค่ะ มันบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะครึ้มๆเนาะ
ฝนตกดินของแต่เช้า
เดี๋ยวปูกับตำก็สิขออนุญาตใส่เบ็ดให้มันแล้วก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันตอนเช้าพู้นล่ะเนาะ
ครับ ครับมื้อน้ำกันมื้อเช้าครับ
จ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า
สวัสดีครับ
ได้เวลายามเบ็ดเฮาแล้ว <laughs> ไปลุยเลยเท้า
ครับผม ไปครับไป
บรรยากาศตอนเช้ากับตอนแลงนี่ก็บ่ลื่นกันเลยเนาะ ท้องฟ้าปิดค่ะ
ใครอยู่เมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกมา
<laughs> ไปลุยเลยเฮา
ไปครับ
ขอให้มันหมานเด้
เบ็ดเฮาเป็นจั่งใด
อ ห้อยเจ้าบ่นี่เฒ่ามาตัดกล้วยนี่
แม่น มันมี มันแก่แล้วเครียดนะก็เลยตัดไป
บ่
เงียบใช่ล่ะ
หลังแรกของเฮาค่ะ
บ่มีหยังเลย
มิดจีรีค่ะ แปนปินลิน
<laughs>
<laughs>
โอ้คือบ่เนาะใจงามอยู่เนาะ
ลุ้นไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้เปียกแล้ว
ช่วงนี้ฝนตก ดูเนาะ
อู้ เอาแล้ว
โอ้มีลุ้นค่ะมีลุ้นค่ะ เบิ่งจากสายตาต่ำ
เอา
ใส่ละตัวปลาบัด
ไปเลย
โอ้
ใส่งามๆเลย
ใส่ปนบูดเลยค่ะตัวบักใหญ่เลยเนาะ โอ้แต้มแรกมันหมานค่ะ แต่ว่าเสียดายเนาะเขาไปที่ชอบแล้ว <laughs> มันเบิดคืนเนาะเถาเนาะแต่ว่าก็ยังตายใหม่ๆอยู่ดอก
เขาบ่ได้ เขาบ่ได้ยำ
เนี่ย
แค่ตากแดดก็ได้นะ
เอ้ย
ไป
ปนนี่แซ่บปานหยังไปเฮาลุยต่อเลยค่ะแต้มแรกมันหมานเนาะ
แต้มแรก แรกแล้วขอ เอาหญ้าออกก่อน
อิหยังเลยติ
พัน อันนี้จม
อิหยัง
เอาเบิ้งมาเบิ้ง
อุ้ยคือหน้าตาตื่นแท้
จมมีรุ่นมีรุ่น
โอ้ โฟมจมค่ะพี่น้อง ถ้าโฟมจมแบบนี้
ตัวมีหยังดึง
มีลุ้นเนาะค่ะ
ตัวมีหยังดึงลงไปละ
เนาะเดี๋ยวเราลุ้นกันค่ะว่าเป็นปลาไหลหรือเป็นปลาคอเนาะ
ไป ลุย
จัดการเลยค่ะ
อ๋อตึง นำหาก่อนบานนี่
อู้เสียงปลาสวด
สุนมือใส่วะ ฮะ ขึ้นมาแล้วโอ้ย
โอ้
อู้ล่ะ
ย อิหยังล่ะ เอาอู้เป็นปลาไหลค่ะ
ปลาไหล เหลือแต่หัว
แสดงว่ามีตัวใหญ่มากินเนาะแนวนี้
ยังเป็นปูคือยังกิน
อุ้ย ไป เก็บเบ็ด รุ่นหลังต่อไปกันค่ะ
แต้มที่สอง
แต้มที่นับแต้มเลยบ่
ตับ
<laughs> ต่ำเพิ่นนับแต้มแล้วค่ะอ้าวแต้มที่สองของเพิ่นค่ะมีแต่หัวเนาะค่ะ
นับเลย โอ้ แต่เสียดายนะ
<laughs>
เอ้า อันนี้เสียเขา
หืม โอ้น้ำคือเลิกแท้บัดนี้ โฟมจมบ่
เสียใส่โน้มันนะผม
โอ้
นี่มันมัดไปดิมั้ย
โอ้
โอ้พี่จม
โอ้ มีลุ้นค่ะมีลุ้น
จมอีกแล้ว
จัดการค่ะจัดการ
จมยังได้มีรุ่นน้ำมัน คุณ ยบอยู่คุณ
เฒ่าอย่าดึงแรงเด้อ
เดี๋ยวน้ำออก แต่ว่าลงลึกบ่ได้เลยเฮา
เป็นจั่งใดแล้ว
ยัง
ขึ้นเทิงติ
โอ้ย
โอ้ย หลุดจ้ะพี่น้อง
โอ้หลุดอีหลี
โอ้เบ็ดกอยเทิง
เห็นแต่ห้อย
บ่ได้บ่ได้เด้อเฒ่าเราต้องเปลี่ยนหมากเบ็ดเด้อสำหรับฤดูกาลใหม่นี่มัน เบ็ดเราแต่ปีที่แล้วพู้นเนาะ
แม่น โอ้ยเสียดาย
โอ้เสียดายเด้ค่ะพี่น้องลุ้นจนว่า ฮะบ่เป็นหยังค่ะ
ไปหลังต่อไปเฮาเหลืออีกอยู่ดอก พอได้ลุ้นอยู่เฮา โอ้โฟมไม่ใช่หรอ
หืม
โอ้นี่โฟม
มีแต่ให้ลุ้นตลอดเลย
โอ้เห็นแล้วโฟมจมอีกแล้วเท่า ฮะ
ยังล่ะ
ยังคือดิน
จมตลอดลุ้นตลอด
นี่ ดินอยู่เดี๋ยว มึงมัน
ตำมือว่าเฮา
มันตึงอยู่ดิ
อู้อู้
โอ้
อู้
ย
อู้มีโตค่ะพี่น้องอู้
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
ใส่สวยๆเลยค่ะขึ้นมาแล้วค่ะ อ้าว
เดี๋ยว
โอ้ยระวังดูเด้อเถอะเอ้ยอู้กินเลิกบ่
โอ้ลึก
อู้อู้
โอ้ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วหลุดโอ้
โอ้ยเถ่าเอ้ยหนอ โอ้ยเสียดายเด้ โอ้ย
บ่ายวันท่านพ่อเข้าอยู่โอ้ย
โอ้ย
ว่ามันกินลึกอยู่
โอ้ยหนอ โอ้ยบ่มีความสิเว้าค่ะพี่น้อง
โอ้ยสลาใจนึกว่ากินลึก
หมมันก็เบิดคืนเนาะแม่นอยู่ดอกโอ้ย อ่ะคิดซะว่า บ่ถึงข้าวเขาเนาะ
เป็นยัง
ผู้ใส่สวยๆเลยค่ะโอ้ย โอ้ยขาลอยเลยบาดนี้ <laughs> โอ้ยเสียดายเด้นับแต้มเท้านับแต้ม
สอง
แต้ม
แต้มที่สาม
3เฮาค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
มีความสิเว้าเลยเนาะ
ใส่สวยๆเลยตัวใหญ่กว่าตัวแรกอีกเนาะเฒ่าเนาะ
ซ้ำกัน
ฮะอุ้ยตัวบักใหญ่เด้อ กูเวททางกูเวท
มันกินลึกกว่าแม่น
โอ้ <laughs> จังได๋เฒ่าตัวนี้โฟมคืออยู่เทิงพี่
เสือกกับบ่จม
โอ้ย <laughs> บ่ให้ลุ้นเลยว่าเฒ่า
บ่ เห็นแตะมากอยู่นั่น
ข่อยว่าน่าจะเคิงทางแล้วเด้ในเฮา
ครึ่งแล้ว
เคิงทางได้3แต้ม แต้มในดอก2
ปล่อยไปนึง
<laughs> เอ้ย ลุ้นต่อเนาะค่ะ ย่างกูเบ็ด <laughs>
ขี้เกียจเฮาก็บ่หล่อนนะ
เอ้ย สิได้ปลาไปป่นตัวเดียวอีหลีนบ่เฒ่าเอ้ย
เอ้าหลังนี้จมอีกแล้ว
เอ้า
มีรุ่น อีกแล้ว
มีลุ้นอีกแล้วจ้า <laughs> โอ้ย
โอ้จมนั่งไงพี่
โอ้โฟมจมแบบลึกเลยค่ะ โอ้ นะ
บาดเอียง้
โอ ย ตัวนี้ขอให้ได้โตเด้อ
โอ้ยเหม็นติ๊กเลย
พ่อก็ทากินอยู่เด้เมนูนี้ <laughs>
อุ้ย ปอด
อีหยังคือเฮ็ดหน้าตาตื่นแท้ โอ้ย
ปอดมึงเงิน
เท่านี้
เออ
บอกข้อยแหน่ อีหยังเฒ่า
ถ้าเบิ้ง
โอ้ย อุ้ย ปลาไหลใหญ่ค่ะพี่น้อง ป๊าด เหลืองอุยหุยเลยค่ะปลาทู หมานหมานโอ้
โอ้ตัวเดียวกับพ่อแล้ววะ
ถือใจพ่อตาคักแล้วนี่โอ้ย
ไงเลยครับโอ้คุณ
โอ้ยังตายใหม่ๆอยู่เนาะ โอ้ย
กำหัวเต็มกำเลย
ป้าใส่สวยๆเลยค่ะพี่น้องอู้หมานหมานหมานค่ะ
โอ้
จังสี่นะแม่ โอ้
คุ้มค่าคุ้มค่า
คนหมานยังได้กับหมานคือเก่าเนาะ <laughs> ขนาดปล่อยไปตั้งสองว่ะ
<laughs> โอ้ห้องสีมาเอาตัวนี้
เอ้ยเอาอุ้ยพอเฒ่ายิ้มเปื่อยๆแล้วค่ะสิใหญ่ปานนี้เอ้ยเพิ่นยังจมอยู่ได้เฒ่าเพิ่นบ่ได้กินต้มเอียนมาโดนแล้วนะ
สุดยอด
<laughs> เอาจัดการเอาจัดการเลิกบ่
ไปเอา โอ้กินเลย
ป๊าดเบิ่งแล้วเฒ่า ค่ะพี่น้อง
เต็มกำ
หัวบักใหญ่เลยค่ะป๊าด
เอ้ย
อุ้ย
มัน
เอ้ย อ่ะลุ้นต่อจ้ะ
ไป
ก็เหมือนจะยังอีกบ่กี่หลังเนาะเฒ่าเนาะประมาณหลังสองหลังเนาะ
หลังซ้อนหลังนี่แหละ
ไปเฮาอุ้ยซ้ำนี่ถือว่าหมานแล้วล่ะเนาะหมานโพดแล้วล่ะบุ้ย <laughs>
ฮะ
ไปต่อจ้า
โอ้หลังสุดท้ายจม
งานอู้อีกแล้วค่ะ มีลุ้นอีกแล้วค่ะ
รุ่นอีกแล้วครับมีรุ่นอีกแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวย้ำใดมีรุ่นย้ำมัน เห็นปะ
ป๊าดโฟมจมเลยค่ะพี่น้อง
เอาขึ้นมาไงเถอะ
แน่ โอ้
ขา
ย
ดไปเลย
อู้
โอ้ยว่าสิได้ลุ้นอยู่ว่าซั่น้
เสียดายเด เนาะ โอ้ย
เบ็ดขาดเลย
โตใหญ่เติบเท่านี้
ใหญ่
แบบนี้เราต้องมาแก้มือเฒ่า รอบหน้าเราลองเหยื่อฮวกบ่
ตอนหน้ามาแก้มือสิมาแก้มือ
เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฮวกก็พอสิหาได้อยู่เนาะค่ะ
โอ้ ยหลังสุดท้ายเราว่า
โอ้ย นึกว่ามันสิได้ ปลาไหลใหญ่เพิ่มอีกจักโตหนึ่งเนาะ
เออ
โอ้ย
สิ เฮ้ย
ก็ใหญ่โพดตัวบักใหญ่เนาะโอ้ยแต่อ่อนซ้อน <laughs>
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ยแต้มที่สองเพิ่นหัวขาดค่ะ <laughs> โอ้ย พุ่นน่ะ
อะ
มื้อนี้ก็ เฮาได้4แต้มเลยเนาะเฒ่าเนาะ นับแต้มไปเลยค่ะตัวมันหลุดก็ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
เอาทำไม
แล้วก็เอียนหัวขาดเนาะเฒ่าเนาะ
เออ
โอ้
คุ้มค่าแล้วได้
เหลื อ2แต้มค่ะสวยๆเลยเนาะก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่เนาะ
พอได้เฮ็ดกับข้าวอยู่
เนาะ
เฮ็ดได้อยากได้กินอยู่
จ้า อะ ไปบัดนี้โง่มือเฮือนเฮาบัดนี้ไป
ไปครับ ไปเบิ่งเมนูนำกัน โอ้ตัวเดียวก็คุ้มค่าแล้วปลาไหลตัวนี้
<laughs>
เบ็ดที่หาหลังเนาะ
เบ็ด15หลังโพดโพเนาะหมานขนาด
พ่อไปแย่ไข่มดแดงมากครับ
คือหลายเลยพ่อ
ถ้วย
หลายกว่าหนูไปแย่อีกเถามาเบิ่งแน่
ใส่
ถ้วยหนึ่งมันนะดู
หมู
ปอโถ
<laughs> พุ่นน่ะ
งามๆเลยครับ
พาด
โอ้
พ่อสิไปห่านงามันบ่พ่อ
พอห่านออกกิมขึ้นพอเลยเห็นมันตรงต้วนเลยไปเอาไปแง่ก็น่าลองก็น่าพอว่ะ
พาด
เข้าไป2รอบ3รอบก็บ่ได้โทษ
เฮาไปบ่ถือช่วงมันเฒ่า
กำลังไข่
เอาเทใส่ถังให้พ่อ
นั่นเนาะตัดไปด้วย
พอย้ำมาอีกจักหน่อย
เอา
เอ้ยเต็มแขนหนูเลยป๊าด
แนวกินแลงเรามื้อนี้ มีหยังแหน่เฒ่า
เฮาสิต้มเอี่ยน ต้มเอี่ยนแล้วก็ทอดไข่ ใส่ไข่มดแดง แล้วก็ส้มตำ แบ่งไข่มดแดงมาหน่อยหนึ่ง
ต้มเอี่ยนใหญ่ครับ ได้ตัวเดียวคุ้มค่าเลยเนาะมื้อเช้านี้เนาะ
ตัวใหญ่แฮงอีหลีเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้ย ค้ำไปจนตกใจเว้ย
หัวมันแหมเฒ่าเฮ็ดคูหลูอยู่แหมเนาะ <laughs> ถืกใจพ่อตาขนาดเลย
ต้มเอี่ยนแซ่บๆครับมื้อนี้ แล้วก็ไข่มดแดงพ่อเฒ่าไปแง่มามื้อแลงอะเนาะ
แต่ว่าข้อยแบ่งมาแค่น้อยเดียวสิใส่ทอดไข่นะ เพราะว่าเราต้องแบ่งไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวกินมื้ออื่นเช้านำ เฮ็ดหลายๆเราก็กินบ่เบิด
จัดไปเฮา
ต้มเอี่ยนกันอีพ่อดอกต้มเองเฒ่า
ให้พ่อเฒ่าบอกมาต้ม
แม่น เพราะว่าเราต้มสูตรเรานะ สูตรเรา เราสิใส่เครื่องบ่ค่อยหลาย ให้เราเฮ็ดเอง เราจั่งสิถืกปากเราเนาะ
เฮาค้างหม้อไว้ถ่าเพิ่นเนาะ
จ้า
ไป ถ่าพ่อเฒ่าซั่น
ให้เครื่องมันอันนี้ก่อนบ่จั่งใส่เอี่ยน
ใส่ได้เลยเนี่ย
อันนี้เครื่องแกงเฮาเนาะพ่อเนาะ
เครื่องแกงเนี่ยเลย
ครับ เครื่องแกงเฮาใส่ไปก่อนเนาะ
เพิ่นมักเพิ่นอันก็เอาหัวไชไข่ใส่นำ แต่ว่าบอกก่อนเพราะจะผักโหระพา
โหระพา
เออ ผักโหระพา <laughs> พอให้เออเนี่ยนั่นเลย เด้อ ใส่หอมมึงดูที่นี่ โอ้ย ใส่หอมลงไปที่หอมมีห่วยแต่แซ่บเลย เบิ่งจะได้กะซีมมึงก่อนนะดูเว้ย
ซิมเบิ่งให้พ่อ
แซ่บคักอยู่เว้ย
เอ้า ปรุงลงเลยค่ะ
ปรุงเลยบ่ลูก
แม่น มันจะทอดไข่
สุดยอดเลยครับ แซ่บครับ มันโดนจังนี่กินเทื่อนึงบ่คือแซ่บ
เฮ้ย บอกคือแฮะ บอกแบบนี้ลูกเขยต้องจัดให้ดูๆเลยนี่เด้อ
แซ่บดีเลย
ยังใหม่บ่พ่อ
มัน แต่เสีย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้หอมนะพ่อเนาะ
โอ้ยหอม
สุดยอดเลย
ห่วย
อ๋อ
แล้วเนาะครับนักกินแรงเฮา นะครับ3เมนูครับมื้อนี้ ต้มปลาไหลใหญ่ครับโอ้ตกใหญ่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ เดี๋ยวเย็นกับ
ครับ โอ้ย
โอ้ได้ต้มเอียน
กดลงงเลยเต็มถาดเลยเว้ย
ใหญ่เป็นไง
ครับก็แม่นตำบักหุ่งเนาะครับ ตำบักหุ่ง
ถือว่าใหญ่ได้ดูนี่ ขันใหญ่นะนี่
ใหญ่แฮงเลยล่ะพ่อ
ยังตั้งสิออกหูเท่านั้น
ตำบักหุ่งแล้วก็
อีหลีตัวละ
ทอดไข่นะครับ
มีหูก็มีไอ้ตัวใหญ่อยู่
ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง
โอ้ย
โอ้ยจนตื่นพ่อค่ำไปพ่อป๊อดมันคือตัวใหญ่แท้สนุก
หัว
กำหัวบ่หุ่มไหม
ยังเต้นสิปงหูเท่านั้น
<laughs>
อีหลีได้ดู
พ่อข้อยเว้าคือแฮง เฮาก็แต่งพาข้าวแล้วล่ะเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มานะครับกินข้าวแลงครับผม
มาครับมา <laughs> ต้มเอียนใหญ่มื้อนี้โอ้ยจนสิแซ่บครับ
แต่ที่อ่อนครับพ่อมันเศร้านี่ค่ำไม่พ่อไหมโอ้ยตัวเดียวคุ้มค่าเลย
โอ้ย
สูตรนี้ก็เอิ้นต้มเป็ดปลาไหลแม่นบ่พ่อ สูตรเดียวกันบ่ฮะ
สูตรเดียวกันตัว
อันเดียวกันล่ะเฒ่า
ต้มเป็ดปลาไหลเนาะ
แต่ว่าหั้นปรุงคนละแบบซื่อๆมันมีหลายแบบเดะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ เป็นจั่งใดตา
โอ้ยแซ่บครับลูกเว้ย
<laughs>
เหนียวมัก
เมนูโปรดพ่อเนาะค่ะ
ต้มเอียน
กินซุคาบก็ได้เนาะ อุ้ยทางนี้ โอ้ย คำบักใหญ่เลย เอ้า เฮ้ย ยั่วๆเลยค่ะพี่น้อง เนื้อมันจะหอมๆ มันๆ เนาะเฒ่าเนาะ รสชาติจะแบบเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะ
เพราะว่าสนับลอง
สำหรับพี่น้องที่มักกินเอี่ยนเนาะค่ะ ก็สิเข้าใจเลยว่ารสชาติมันนี่แบบ โอ้ สุดยอดอีหลีค่ะ
ค่อยใส่หมดแดง
ฟูๆ เลยเนาะ
ใส่ตำบักหุ่ง
เอ้ย ตำบักหุ่งกับแบบจวด เป็นได้เฒ่า เข้ากันบ่
แซ่บ
<laughs> เจริญอาหารดีคักแล้ว บาดนี้พ่อเฒ่ากับลูกเขย
หั่งเดียวบ่พอไปแง่ลงแล้ว
สองหั่งดิ
จะบอกหลายเนาะ
กกแกต้นเดียวอยู่นาเฮานะ หม่องไฮ่ใหญ่นั่นนะ โอ้ พอสิห่านง่ามันออกเตรียมเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา
ห่านออกมัน ยามมันขึ้นเขาดมนะลูก
จ้า
เพราะว่าพอใส่มัน
<laughs> มี FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ เพิ่นว่าเห็นแต่พ่อกินข้าวเจ้า เพิ่นว่า บ่ค่อยเห็นพ่อกินข้าวเหนียว
พ่อมักข้าวเจ้า
พ่อมักข้าวเจ้า แล้วพ่อก็แข้วบ่ดีเนาะค่ะ พ่อใส่ฟันปลอมค่ะ ก็ตามกาลเวลาเนาะพ่อเนาะ เฒ่ามาแล้วแข้วก็ร่อนก็หยังค่ะ เรื่องปกติเนาะ ค่ะ เดี๋ยวปูก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว ล้างมือก่อน
เลี้ยงหมด
ลง